มาตัดแต่งกิ่งมะยมมันเยอะเกินไปและแดดมันจะ ส่องไม่ถึงข้างล่างเนาะเพราะเราต้องการพืชที่อยู่ด้านล่างด้วย มันลงต้นไม้ไว้เยอะข้างล่างเห็นไหม นี่ทั้งว่านหางจระเข้อัญชัน ใบเตยหอมและที่สำคัญคืออยากให้ น้อยหน่าต้นนี้เขาติดลูกรอบที่แล้วเขาออกดอกแล้วแต่ว่าไม่ติดเพราะว่าไม่ผ่านการสังเคราะห์แสงเนาะ เนี่ยตอนนี้เห็นไหมแดดจะส่องได้แล้วเพราะว่าพรตัดหมดแล้วเนี่ยมะยม เอาไว้แค่นี้พอนี่ก็กินไม่หมดแล้ว แค่3ต้นนี้เหลือเฟือแล้วต้นหนึ่งก็3กิ่งเห็นไหมแต่ละต้นเนี่ย พรจะ เว้นกิ่งเอาไว้แค่นี้ ตัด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 ออก อันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องเอาออกกิ่งนี้ลืมเพราะว่าเดี๋ยว ฝรั่งเขาจะ ได้แสงไม่พอ ฝรั่งก็ถึงอายุที่จะให้ผลผลิตแล้ว ฟักทองอันนี้ก็ต้องรื้อออก แต่เหมือน มะเขือพวงไม่เป็นไรให้อัญชันขาวมันขึ้นไปเพราะว่า ทางโน้นก็พอได้กินเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเยอะเลยกินไม่หมดแล้ว ดกมาก เก็บไม่ทันละ ก็เดี๋ยวต้องตัด เนี่ยต้นนี้ออกอีกทีหนึ่งลืมตะกี้ลืมคิดไปว่ามันบังแสงของ ฝรั่ง เดี๋ยวต้องตัดใหม่อีกกิ่งนึง คือ3ต้นก็จริงแต่ว่ากิ่งเขาเยอะไงตอนแรกอะค่ะขึ้นมาได้สัก3 เดือน4 เดือนนะพรก็ตัดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เลยแตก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 อย่างเงี้ย เราต้องตัดแต่งอยู่เรื่อยๆมันอยู่ใกล้บ้านให้มันสูงมากก็ไม่ได้และเก็บก็เก็บยากเนาะ เอาไว้แค่เตี้ยๆก็พอเนี่ยตะกี้ก็เลาะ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 ให้มัน แต่งแต่งแต่งให้แสงมันส่องได้ไม่งั้นมันจะผลผลิตมันจะไม่มีเนี่ยจะเอากิ่งแบบเนี้ยเอาไว้ นี่มีแมลงวันทองมาเยี่ยมอีกแล้วเดี๋ยวมันจะไปเจาะกล้วย เนี่ยจะเว้นแบบเนี้ย แล้วข้างบนก็ออกแสงก็จะได้ส่องถึงพื้นข้างล่าง เดี๋ยวอันนี้ที่ตัดแต่งไว้ก็ต้องขนไปกองที่ โคนกล้วยให้เขาเป็นปุ๋ยเนาะเดี๋ยวพอโดนฝน ใบมันก็เปื่อยก็ย่อยสลายกลายเป็นอินทรีย์วัตถุในดิน ช่วยให้ดินดีขึ้นจริงๆไว้ตรงนี้ก็ได้แต่มันเยอะเกิน เดี๋ยวพรขอตัวตัดกิ่งนี้ออกอีกทีนึงมันบังฝรั่งฝรั่งมันจะ ไม่ได้รับการสังเคราะห์แสงเนาะแต่เหมือนขมิ้นนะไม่เป็นไรแดดแค่ 30-40% ก็อยู่ได้ละ พืชตัวอื่นเหมือนอัญชันเหมือนมะเขือพวง ไม่จำเป็นต้องแดดแบบ 70-80% แบบฝรั่งหรือ ไม้ผลอื่นอย่างน้อยหน่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแสงไม่พอเขาจะ ไม่ได้รับการสังเคราะห์แสงพอก็ไม่ติดลูกถึงออกดอกก็ดอกก็จะร่วงจะฝ่อไปเอง อ๋อขอตัวนะคะ เห็นไหมพอเอา กิ่งมะยมออก แดดก็จะส่องมาถึงฝรั่ง มันบังไปเยอะเลยเอาไว้ไม่กี่กิ่ง เนี่ยไม่กี่วันไม่เกิน3 เดือนเดี๋ยวก็ออกลูกมาอีกกิ่งพวกเนี้ยที่พรเว้นไว้อะ เห็นไหมน้อยหนาก็จะได้แสงไปด้วยอะ ทีเนี้ยได้แสงเต็มๆเลยแต่เฉพาะช่วงเช้าถ้าช่วงเย็นพระอาทิตย์ก็เปลี่ยนทิศก็บังต้นไม้ต้นใหญ่อีก เนี่ยต้นเนี้ย เพราะว่ามันใหญ่มากดูสิ แต่ว่าผล ดีของเขาก็คือ ใบและดอกที่ร่วงลงมาเป็นปุ๋ยอย่างเดียวเป็นการเพิ่มฟอสฟอรัสในดินเนาะ พรไม่เคยใช้ปุ๋ยเลยก็ได้ อินทรีย์วัตถุจาก ต้นฉำฉานี่แหละ ใบก็เล็กๆเนาะ เป็นน่าจะเป็นพืชตัวเดียวที่ให้ค่าฟอสฟอรัสสูงที่สุดอย่างใบไม้ตัวอื่นก็เป็นปุ๋ยเหมือนกันแต่ว่าให้ค่าต่างกัน พรก็เอามาทุกอย่างแหละที่ใบไม้ร่วงๆไม่ว่า มะม่วงไม่ว่าอะไรที่ใกล้ๆบ้านใบก้งใบกล้วยก็เก็บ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 มา ให้มันเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ดีกว่าเอาไป กองให้มันรกสกปรกเนาะ เห็นไหมโล่งเยอะเลยอ่ะเนี่ยเอาไว้กิ่งล่างๆอย่างเงี้ย แล้วเราเก็บมันก็เก็บง่ายด้วยนะเวลามะยมก็เป็นลูก เนี่ยอย่างกิ่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ยที่พรเอาไว้เนี่ย เอาไว้ที่ต่ำจริงๆอ่ะ แล้วนี่ถ้าเกิดแตกใหม่ก็ไม่เป็นไรก็เตี้ยยังไงก็ไม่ถึงเอวเราเนาะ โล่งไปเยอะเลย โอเคค่ะ